ท่อไอเสียหั่นบ่เจ้าสั่งอันจากศูนย์น่ะบ่หรือจั่งใด
บ่
โอ้ย
ทอลาซาด้าทอนอก
ท่อเหลื่อมๆหั่นบ่
ทอดำ
ท่อดำเอาแต่อั่นเดเบิ่งอยู่บ่ว่ามันอันท่อของอันรุ่นใดแปดสิบรุ่นเจ็ดสิบรุ่นสี่สิบหยังหั้นนะ
เบิง
แต่มันเข้าบ่ได้
โอ้ย
มากินอบไก่นี่เที่ยว
หึ
อบไก่อบไก่
โว้ยแซ่บ
เบิ่งแน่เนี่ยกะละมังจนเบิดเลยตำนี่
ลุงก็กินเบิดกันละมั่งหนึ่ง อันนี้ก็อันนี้ก็ย่างเสื้อห้องให้อันนี้กินจนเรือนี่
แน่น
พูดน่ะเรือพุ่น
นี่แหล้วมันถ่ายไม่เบิ่งมันเป็นนักกว่านี้ก่อน
อันนี้เด้นี่เรือนี่ไผก็นั่งเบิ่งอยู่นี่น่ะกินเบิดแล้วนี่เรือนี่เห็นอยู่บ่
เอาฟิวฟิว ฟิว
หายัง
ฮะ
กินไก่
ยัง เดี๋ยวมาแลกกับขายเลยให้ลูกไปขายไป
บางอย่างเอา
คนอื่นกินที่ราคา มันบ่ค่อย
กินหั่นน่ะ
บ่ค่อยแซ่บบ่บาง
มันบ่ค่อยสะใจ
หรือโมมเลยบ่
ฟางกินโชว์ดูฟางโชว์สเต็ปหน่อยดิ
อ่ะกินเบิ่งแหน่
กินโซลง TikTok กันนะบาง
มื้อนี้ มื้อนัดกันตีเฮาแดงสามมื้อนี้
ต่อ แดงไหนเนาะ
นี่นะป้านี่เด้ ผู้ที่ซีนี่เด้เห็นบ่
นี่ก็แดง
บ้า
แดง
แดง
มันนัดกันมา
จะสีแดง
งานเตรียมสีแดงบอก
มันหาโอกาสใส่อยู่ในงานสีแดง
เอาไปใส่ละนางอ่ะนะคือไปใส่อันนี้ เอาแกะบ่เป็นอีกกันบ่
หาใครนั้นแหละมา มาได้ไหม
โอ้มันติดอันนี้